สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงฆ์ให้ความช่วยเหลือวัดและประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนค่ะ พระพรหมวชิระธีราจารย์ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มอบหมายให้พระราชวัชรสารบัณฑิต รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา เป็นประธานในพิธีถวายกัปปิยภัณฑ์และถุงยางชีพช่วยเหลือวัดที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน โดยมีพระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรวิทยาเขตเชียงใหม่ พร้อมผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตถวายการต้อนรับ ซึ่งพระราชวัชรสารบัณฑิตได้ถวายกัปปิยภัณฑ์และถุงยางชีพช่วยเหลือวัดและมอบทุนช่วยเหลือบุคลากรวิทยาเขตเชียงใหม่ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจ จากนั้นคณะผู้บริหารคณาจารย์ได้ออกเดินทางลงพื้นที่ไปแจกถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในท้องที่ตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งยังคงน้ำท่วมขังอยู่ทั้งนี้ชาวบ้านที่ประสบน้ำท่วมต่างกล่าวได้รับความเดือดร้อนเรื่องของการเป็นอยู่โดยเฉพาะไม่มีน้ำดื่มและขาดน้ำประปา ในด้านอาหารก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระสงฆ์หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนและประชาชนทั่วไปที่นำมามอบให้ในแต่ละวันซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้ำจะลดลงวันใด จากนั้นคณะได้เดินทางไปมอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่วัดช้างคืนจังหวัดลำพูนซึ่งมวลน้ำได้ไหลมาจากเชียงใหม่และกำลังไหลผ่านเข้าสู่จังหวัดลำพูนจึงทำให้เกิดน้ำท่วมเช่นเดียวกับจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพระสงฆ์และชาวบ้านต่างได้รับความเดือดร้อนลำบากจากภาวะดังกล่าว สำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นอกจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วยังมีมจรวิทยาเขตเชียงใหม่มูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพมจรวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายมจรวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนได้ให้ความช่วยเหลือร่วมกับคณะสงฆ์ภาคเจ็ดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งพระสงฆ์และชาวบ้านในเบื้องต้น
ส่วนประกอบกันส่วนแรกก็คือเรื่องช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น
ค่ะ
การที่สองก็เราให้ธรรมะปลอบใจ แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปเมื่อน้ำลดแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะฟื้นฟูยังไงทางสภาพเศรษฐกิจก็คงเป็นเรื่องของบ้านเมือง
ค่ะ
ส่วนสภาพจิตใจก็เป็นเรื่องของพระที่จะช่วยกัน
ค่ะ คือเข้าไป
ช่วยกันทั้งสองฝ่ายมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนกลาง และวิทยาเขตเชียงใหม่ได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยคือน้ำท่วมใหญ่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นบริเวณที่น้ำท่วมมากที่สุด น้ำตำบล
ตำบลหนองแฝก
ตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่น้ำท่วมมากที่สุดตอนนี้น้ำยังอยู่ขนาดนี้เลย